ความสมดุลที่พอดี คู่แท้ทวินเฟลม อี พี สี่สิบเก้า รักแท้ไม่มีเงื่อนไข สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน ช่อง Future You หนึ่ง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  มาเล่าเรื่องราวความรักของคนสองคน เรื่องความสมดุลที่พอดี เรื่องนี้อาจเป็นเรื่องราวของคุณ หรือเป็นเรื่องราวของคู่รักคู่ใดก็ได้ ถ้าคุณคือรักแท้ คุณก็จะพบรักแท้ค่ะ รักแท้เริ่มที่การรักตัวเอง รักและเห็นคุณค่าตัวเราเองที่สุด ไม่ทำให้ตัวเราเองเศร้า ไม่ทำให้ตัวเราเองเสียใจ มีความทุกข์ ไม่สร้างพลังลบให้เกิดขึ้น คิดบวก มองโลกในแง่ดี มาที่ฝั่งพลังงานมัสคูลิน พลังงานหยาง พลังงานที่แข็งแกร่ง พลังงานการกระทำตรรกะเหตุผล สิ่งที่จับต้องได้ ฝั่งพลังงานมัสคูลินนี้จะเป็นเพศใดก็ได้ จะเป็น แอล จี บี ที คิว พลัส ได้ทุกเพศ ก็ขอเรียกฝั่งพลังงานมัสคูลินนี้ว่า ชายหนุ่มนะคะ ชายหนุ่มมีความมั่งคั่งสมบูรณ์ เพียบพร้อม เขามีศักยภาพที่จะบรรลุประสบความสำเร็จในชีวิตตามที่ต้องการ เขาจะได้พบคนรักที่เป็นคนในฝัน เขามักได้รับสิ่งดีๆอยู่เสมอ เขามักชอบคิดถึงอดีต คิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมา ความทรงจำดีๆ คนรักในอดีต เขาคิดระลึกถึงความรักความทรงจำในอดีตและช่วงเวลาที่มีความสุข ชายหนุ่มกำลังปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทำชีวิตของตัวเองให้มีความสมดุลมากยิ่งขึ้น ทำตัวเองให้มีความยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้น ไม่ทำอะไรให้มากเกินไปน้อยเกินไป พยายามอดทนให้มากขึ้น มีความยับยั้งชั่งใจต่อสิ่งยั่วยุให้มากขึ้น ทำสิ่งต่างๆในชีวิตให้พอดี ไม่เล่นโซเชียลมากเกินไป ไม่เล่นเกมมากเกินไป ไม่กินมากเกินไป ไม่ดื่มมากเกินไป ไม่เที่ยวมากเกินไป ไม่ดูโทรทัศน์มากเกินไป ไม่นอนมากเกินไป ไม่อยู่ในโลกแห่งวัตถุมากเกินไป สิ่งที่เราสมควรทำก็คือ ลดความอยาก ลดความต้องการของเราลง ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยากกว่าที่คุณคิด อยู่ให้ห่างจากการสุดขั้ว อยู่ให้ห่างจากการเลือก all or nothing เอาทั้งหมดหรือไม่เอาเลย เราจะทำให้เกิดความพอดีขึ้นมาได้ ก็ต่อเมื่อเราเปลี่ยนแปลงปรับปรุงเป้าหมายในชีวิตให้ดีขึ้นได้ มองหาความสมดุลในชีวิต เรามีทั้งโลกภายนอกและโลกภายใน เราต้องรักษาความสมดุลให้ได้ระหว่างโลกภายนอกและจิตวิญญาณภายในตัวของเรา เพราะส่วนใหญ่แล้ว หลายคนจะหลงลืมโลกภายใน หลงลืมจิตวิญญาณภายในตัวตนของเรา เราจะเห็นแต่สิ่งที่อยู่เบื้องหน้าเรา เราจะมองเห็นแต่โลกภายนอก ชีวิตเราจะเกิดสมดุลได้ เราต้องหันกลับเข้ามาโลกภายใน สื่อสารกับโลกภายใน เพื่อให้ชีวิตของเรามีความสุขด้วยการรักษาสมดุล ชายหนุ่มกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ได้ติดต่อสื่อสารกับคนในอดีต คนคนนี้อาจเป็นคนรักเก่าของเขา เพื่อนในวัยเด็ก หรืออาจหมายความถึง เขากำลังนึกถึงความทรงจำที่ผ่านมาแล้ว ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มีความสุข ทำให้เขาได้นึกถึงอยู่ก็ได้ หรืออาจเป็นไปได้ว่า ชายหนุ่มอาจกำลังได้พบคนรักที่เป็นเนื้อคู่จากอดีตชาติ หรือว่าเขาอาจจะกำลังมีความรักกับคนรักที่มีความแตกต่างกับตัวเขาอย่างมากก็ได้ เขาได้ผ่านช่วงเวลาแห่งความยากลำบากในชีวิต การเปลี่ยนแปลง การสูญเสียที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน การสูญเสียผู้ที่มีความสำคัญในชีวิต อาจเป็นการสูญเสียคนรัก ญาติพี่น้อง คนสำคัญในครอบครัว หรือเขาอาจกำลังเจ็บป่วย หรือต้องเข้ารับการผ่าตัด หรือเขาอาจกำลังประสบอุบัติเหตุก็ได้ ชายหนุ่มมีความรับผิดชอบภาระหน้าที่มากมายที่ต้องดูแล เขาเป็นคนทำงานเก่ง มีความสามารถมากมายหลากหลาย และเขาจะประสบความสำเร็จในกิจการงานที่เขาทำอย่างแน่นอน มาที่ฝั่งพลังงานอีกฝั่งนะคะ พลังงานเฟมินิน พลังงานหญิง พลังงานที่อ่อนโยนนุ่มนวล พลังงานอารมณ์ความรู้สึก สัญชาตญาณที่อยู่เบื้องลึก ฝั่งพลังงานเฟมินินนี้ จะเป็นเพศใดก็ได้ จะเป็น แอล จี บี ที คิว พลัส เป็นได้ทั้งหมด ก็ขอเรียกฝั่งพลังงานเฟมินินนี้ว่า คุณนะคะ คุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง คุณมีนิสัยเอาแต่ใจตัวเอง ดื้อ คุณเป็นคนเฉลียวฉลาด มีเล่ห์เหลี่ยม มีแผนการ คุณมีแรงบันดาลใจทำสิ่งต่างๆด้วย passion และความหลงใหลคลั่งไคล้ ความปรารถนาคือสิ่งที่ทำลายจิตวิญญาณของเรา ความทะเยอทะยาน ความต้องการเหนือผู้อื่น ถูกบงการด้วยความซับซ้อนของจิตใจภายใน ซึ่งครอบงำความคิดและนำไปสู่การทำลาย หากคุณต้องการหลุดพ้นจากกับดักนี้ คุณต้องคิดไตร่ตรองอย่างมีเหตุผล เมื่อคุณใช้เหตุผล คุณจะสามารถพ้นจากความปรารถนาและความลุ่มหลงได้ คุณมักให้ความสำคัญกับทรัพย์สินเงินทอง โลกแห่งวัตถุมาก จนละเลยโลกภายในตัวคุณ ในการทำธุรกิจการงาน คุณมักมีวิธีการทำให้งานสำเร็จ อย่างไม่ตรงไปไม่ตรงมา คุณมักมีแผนการกลยุทธ์วิธีการที่มีเล่ห์เหลี่ยมในการเอาชนะคู่แข่ง คุณมักชอบหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบ และชอบลอยตัวอยู่เหนือเรื่องราวสถานการณ์ต่างๆ คุณชอบหนีปัญหาเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นมา คุณก็มักปล่อยให้สถานการณ์เรื่องราวต่างๆคลี่คลายไปด้วยตัวเอง เวลานี้คุณได้มาถึงช่วงเวลาสุดท้ายของสถานการณ์เรื่องราวที่ไม่น่าพึงพอใจแล้ว สถานการณ์เรื่องราวแย่ๆกำลังใกล้จบลงแล้ว ไม่ว่าสถานการณ์เรื่องราวเลวร้ายที่คุณพบจะเป็นเรื่องใด มันจะจบลงในเวลาไม่ช้า ขอให้คุณมีความหวังว่าทุกสิ่งจะดีขึ้นอย่างแน่นอน คุณอาจเข้าไปพัวพันเกี่ยวข้องกับความรักกับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว หรือความรักสามเศร้า หรือคนรักของคุณ อาจไปมีความสัมพันธ์ซ้อนกับคนอีกคนในช่วงเวลาอันใกล้นี้ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงที่คุณไม่ได้คาดหวังที่ทำให้คุณประหลาดใจ ช่วงเวลานี้คุณต้องมีการตัดสินใจ คุณจะได้มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องราวต่างๆในชีวิตคุณ ชีวิตคุณจะได้กลับมาสว่างสดใสและมีแรงจูงใจในชีวิตอีกครั้ง เมื่อโชคชะตาจักรวาลจัดสรรนำพาคุณและชายหนุ่มให้ได้มาพบกัน เขารู้สึกโชคดีและมีความสุขมากที่ได้พบคุณ คุณเป็นเหมือนคำอธิษฐานที่จักรวาลเบื้องบนส่งมาเป็นของขวัญให้เขา คุณคือผู้หญิงในฝันที่มีชีวิตมีตัวตนจริง เขาคิดว่าถ้าคุณไม่ใช่สิ่งที่สวรรค์เมตตาให้เขา คุณก็ต้องเป็นเนื้อคู่ของเขาจากในอดีตชาติอย่างแน่นอน คุณคือผู้ที่มาสร้างชีวิตใหม่ให้แก่เขา และสำหรับคุณ เขาก็เป็นแสงสว่างให้แก่คุณ เขาเข้ามาในชีวิตคุณ ทำให้คุณเบ่งบานเติบโต เหมือนดอกทานตะวันที่หันเข้าหาแสงอาทิตย์ เขาคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เข้ามาในชีวิตคุณ เขาเข้ามาสอนให้คุณเติบโตเป็นผู้ใหญ่ รู้จักใช้เหตุผล ใช้ชีวิตอยู่ในโลกแห่งความจริงมากขึ้น เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ไม่เอาแต่ใจ รู้จักการวางแผนในชีวิต ไม่ใช่อยู่ไปวันๆแบบไร้แก่นสารเลื่อนลอย และที่สำคัญ เขาเข้ามาสอนให้คุณรู้จักการใช้ชีวิต และรู้จักรับมือกับเรื่องแย่ๆในชีวิตที่คุณไม่เคยพบเจอมาก่อน คุณคิดว่าเขาคือคนที่มีค่ามากที่สุดในชีวิต และคุณคงไม่สามารถอยู่ได้โดยไม่มีเขา วันหนึ่ง อดีตของเขาได้กลับเข้ามาอีกครั้ง อดีตที่เป็นความทรงจำดีๆ อดีตที่เป็นความสุขของเขาได้กลับมา อดีตที่ทำให้เขาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองให้มีความสมดุลมากขึ้น สำหรับคุณแล้ว คุณรู้สึกหาทางออกจากปัญหานี้ไม่ได้ คุณเครียด กังวล มองไม่เห็นหนทาง นอนไม่หลับ คุณฝันร้าย คุณเศร้าและมีแต่ความทุกข์ ท้อแท้และสิ้นหวัง ชายหนุ่มสับสนลังเลไม่แน่ใจ เขาไม่สามารถตัดสินใจเรื่องราวปัญหาความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนี้ได้ เขาไม่รู้ต้องทำอย่างไร เขาไม่รู้ว่าต้องพูด ต้องตัดสินใจยังไง เขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า จะต้องมาตกอยู่ในสถานการณ์นี้ เขาพยายามประคับประคอง ทำให้สถานการณ์ไม่แย่ลงไปกว่านี้ เขาพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุด โดยที่ยังไม่ได้ตัดสินใจเรื่องราวใดๆ ช่วงเวลาที่ผ่านมา คุณได้เปลี่ยนแปลงและเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น คุณไม่ใช่คนเดิมที่เป็นเด็กดื้อรั้นเอาแต่ใจ คุณมีวุฒิภาวะ คุณมีเหตุผล คุณตัดสินใจเรื่องราวต่างๆได้อย่างถูกต้องและชัดเจน และคุณได้ตัดสินใจแล้ว คุณคิดไตร่ตรองด้วยเหตุผลและความรู้สึก คุณรู้ดีว่า คุณไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่แบบมีความทุกข์เช่นนี้ได้อีกต่อไป คุณรักและเห็นคุณค่าตัวเอง คุณจะไม่ทำให้ตัวเองเศร้าเสียใจ คุณยุติปัญหาเรื่องราวต่างๆด้วยวิธีที่ดีที่สุด ด้วยการจบปัญหาและไม่ทำให้ตัวคุณเองต้องเสียใจอีกต่อไป คุณออกจากสถานการณ์ปัญหาความรักความสัมพันธ์ คุณได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณต้องเศร้าเสียใจ ไม่สามารถทำร้ายคุณได้อีกต่อไป คุณรู้สึกดีอย่างมาก ที่ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างมีความสุข เรื่องราวที่ผ่านมาทำให้คุณเติบโตและเรียนรู้มีประสบการณ์จากเรื่องราวต่างๆได้อย่างมากมาย ชายหนุ่มต้องการที่จะแต่งงานกับคุณ เขาได้มาหาคุณเพื่อที่จะมอบความรักทั้งหมดที่มีให้คุณ และให้คำสัญญาที่จะดูแลรับผิดชอบและซื่อสัตย์ต่อคุณตลอดไป เขารู้ดีว่าเขารักใคร และต้องการให้ใครมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเขา เขารู้ดีว่าทำผิดพลาดไปอย่างมาก ที่ทำให้เกิดเรื่องราวสถานการณ์แย่ๆนี้ขึ้นมา เขารู้สึกผิดที่ทำให้คุณต้องกลายเป็นตัวเลือก และทำให้คุณต้องเศร้า เสียใจและเป็นทุกข์อย่างมาก เขาจะยอมรับโทษทุกอย่าง เพียงแต่ขอให้คุณอภัยให้กับความโง่เขลาเบาปัญญาของเขา เขาหวังว่าคุณจะให้โอกาสเขาและยกโทษให้กับคนเลวอย่างเขา คุณได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ สังคมใหม่ เพื่อนฝูงกลุ่มใหญ่ ในที่ซึ่งห่างไกลมาก ที่เขาไม่สามารถพบคุณได้ ชายหนุ่มไม่มีโอกาสได้ขอโทษคุณ เขาไม่สามารถที่จะให้คำสัญญาและคำขอแต่งงานกับคุณได้ คุณได้หายไปจากชีวิตเขาแล้ว เขารู้สึกทุกสิ่งพังทลายถูกทำลายด้วยน้ำมือของเขาเอง เขาคิดอยู่เสมอว่าคุณยังเป็นเด็กและไม่โตเป็นผู้ใหญ่ เขาไม่เคยนึกเลยว่าคุณจะกล้าตัดสินใจละทิ้งทุกสิ่งเพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่เพียงลำพังได้ เขาได้แต่เสียใจ เศร้า มีแต่ความทุกข์ เขารู้สึกเหมือนกำลังจมน้ำและหาทางขึ้นมาไม่ได้ ชีวิตของเขาพังพินาศด้วยความโง่เขลาเบาปัญญาของตัวเขาเองอย่างแท้จริง เขาออกตามหาคุณทุกที่ทุกแห่งที่คุณน่าจะไป เขาติดต่อเพื่อนคุณทุกคนเพื่อตามหาคุณ เขาสืบเสาะหาคุณในทุกวิถีทางที่เขาสามารถทำได้แต่ก็ไม่สำเร็จ คุณเติบโตขึ้นกลายเป็นคุณในเวอร์ชั่นใหม่ที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม คุณพัฒนาตัวเองในทุกด้าน คุณมีวุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น คุณใช้ความคิดมีเหตุผล ไม่ใช้แต่อารมณ์เหมือนเมื่อก่อน คุณเติบโตสวยขึ้น คุณเฉลียวฉลาด ทำงานเก่ง และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ผลงานของคุณแพร่หลายมีชื่อเสียง ผู้คนให้ความสนใจ ประวัติเรื่องราวส่วนใหญ่ของคุณไม่เป็นที่รู้จักของผู้คนมากนัก ผู้คนส่วนใหญ่รู้จักผลงานของคุณโดยศิลปินนิรนาม บริษัทที่ดูแลผลงานของคุณ ปิดความลับของเจ้าของผลงานตามความต้องการของคุณ คุณสามารถใช้ชีวิตได้อย่างอิสระโดยไม่มีผู้ใดมารบกวน นอกจากบรรดาหนุ่มๆที่เข้ามาแข่งขันกันเพื่อเอาชนะใจคุณ คุณรักและเห็นคุณค่าตัวเองอย่างที่สุด คุณรักชีวิตโสดและรักอิสระเสรีมาก คุณสามารถทำสิ่งที่คุณอยากทำ คุณไม่มีภาระ คุณไม่มีครอบครัวที่ผูกพันและต้องดูแล คุณใช้ชีวิตตามที่คุณต้องการได้อย่างเต็มที่ คุณโสดสวยรวยสุข คุณเติมเต็มความสุขในชีวิตได้ด้วยตัวคุณเอง ความสุขในชีวิตคุณไม่จำเป็นต้องพึ่งพาผู้ใด คุณรู้สึกดีมากที่สุด คุณรู้สึกขอบคุณทุกสิ่งทุกคนที่ได้นำพาให้คุณเข้ามาสู่ชีวิตในแบบที่คุณมีความสุขมากที่สุดแบบทุกวันนี้ คุณไม่ได้ปิดกั้นความรักดีๆ คุณไม่ได้ปิดกั้นโอกาสตัวเอง คุณไม่ได้ปิดกั้นคนดีๆ เพียงแต่ว่าคุณจะเลือกและตัดสินใจอย่างดีที่สุด เพราะเวลานี้คุณมีรักแท้อยู่แล้ว คุณมีรักแท้ให้ตัวคุณเอง คุณโอบกอดเด็กน้อยในตัว คุณโอบกอดจิตวิญญาณตัวตนภายในของคุณ คุณสามารถเข้าถึง Higher Self ของคุณ เมื่อคุณมีรักแท้ คุณก็จะพบรักแท้ เมื่อคุณมีรักแท้ที่ไร้เงื่อนไขให้ตัวคุณเอง คุณก็จะได้พบรักแท้ที่ตัวคุณเองมอบให้แก่ตัวคุณ รักแท้ที่ไร้เงื่อนไข คุณรักตัวเองอย่างแท้จริง คุณจะไม่มีวันทำให้ตัวเองต้องเศร้าเสียใจ คุณจะไม่มีวันทำให้ตัวคุณเองต้องมีความทุกข์เสียน้ำตา คุณจะโอบกอดปกป้องดูแลและคุ้มครองชีวิตจิตใจของตัวคุณเป็นอย่างดี มันไม่ใช่หน้าที่ของใครผู้ใดเลยที่จะทำให้ตัวเราเองมีความสุข เราคือผู้ที่มีหน้าที่ทำให้ตัวเราเองมีความสุข เราคือผู้ที่มีหน้าที่ปกป้องคุ้มครองดูแลตัวเราเองไม่ให้มีความทุกข์ ไม่ให้มีความเศร้า ไม่ให้ตัวเราเองเสียใจ ตัวเราเองมีหน้าที่รับผิดชอบชีวิตของตัวเราเอง และหากเราจะมีความรัก จะมีใครเข้ามาช่วยเราแบ่งเบาภาระ เราก็ต้องพิจารณาไตร่ตรองให้ดีถี่ถ้วนที่สุด เพราะภาระหน้าที่นี้คือสิ่งสำคัญยิ่งของชีวิตเรา เกิดภัยพิบัติร้ายแรง คุณและผู้คนมากมายติดอยู่ในซากปรักหักพังของอาคาร ผู้คนจำนวนมากบาดเจ็บล้มตายหายสาบสูญ เจ้าหน้าที่จากหลากหลายนานาประเทศเข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณและผู้คน ทุกคนต่างได้รับการช่วยเหลือและถูกส่งเข้ารับการรักษาพยาบาล หลังจากที่คุณออกจากโรงพยาบาลแล้ว คุณได้ช่วยเหลือผู้คนที่ประสบภัยพิบัติ คุณได้เยียวยาและช่วยเหลือผู้คนที่มีความทุกข์ ผู้คนที่บาดเจ็บ ผู้คนที่เศร้าเสียใจ บทเรียนและประสบการณ์ในชีวิตที่ผ่านมา มีค่าอย่างมากต่อผู้คนทั้งหลาย คุณได้สอนผู้คนทั้งหลายได้รู้จักรักแท้ที่ไม่มีเงื่อนไข ให้เรียนรู้ที่จะรักและเห็นคุณค่าตัวเอง เรียนรู้ที่จะดูแลและรับผิดชอบชีวิตตัวเอง ไม่ทำให้ตัวเองมีความทุกข์ ไม่ทำให้ตัวเองมีความเศร้า ไม่ทำให้ตัวเองเสียใจ รักและเห็นคุณค่ายอมรับในตัวผู้อื่น ไม่ทำให้ผู้อื่นเสียใจ ไม่เบียดเบียน ไม่ทำร้ายผู้อื่น คุณได้พบกับชายหนุ่ม คุณและเขายังคงมีความรักให้กันและกัน พวกคุณทั้งคู่ ได้ผ่านช่วงเวลาแห่งความทุกข์ ความเศร้า และไม่ว่าจะเกิดเรื่องแย่ๆใดๆก็ตาม เรื่องราวต่างๆเหล่านั้น พวกคุณได้ผ่านพ้นไปแล้ว คุณและชายหนุ่มได้เติบโตยิ่งขึ้นกว่าเดิม พวกคุณทั้งสอง ต่างมีประสบการณ์และได้เรียนรู้จากเรื่องราวความรักที่ผ่านมาของพวกคุณ คุณทั้งคู่รู้ดีว่าความรักชนะทุกอย่าง พลังความรักสามารถชนะทุกสิ่ง คุณทั้งคู่จะมีความรักที่ดีที่สุดมอบให้กันและกัน การแต่งงานครองคู่ของพวกคุณทั้งคู่ คือสิ่งที่โชคชะตาจักรวาลกำหนดไว้ เพื่อให้พวกคุณทั้งสอง ได้ทำหน้าที่ภารกิจที่สำคัญต่อผู้คนและโลกใบนี้ ภารกิจหน้าที่ของคู่แท้ทวินเฟลมของพวกคุณทั้งสอง พลังรักแท้ที่ไม่มีเงื่อนไขของพวกคุณทั้งคู่ และคู่แท้ทวินเฟลม จะช่วยเยียวยาผู้คนที่มีความทุกข์ ผู้คนที่บาดเจ็บ ผู้คนที่เศร้า ผู้คนที่ประสบปัญหาไม่มีทางออก พลังความรักแท้ที่ยิ่งใหญ่ของคู่แท้ทวินเฟลม จะทำให้ผู้คนมีความสุข และช่วยยกระดับพลังงานของโลกให้สูงขึ้น พลังงานรักแท้ที่ไม่มีเงื่อนไขของพวกคุณและคู่แท้ทวินเฟลม จะช่วยปรับสมดุลพลังงานของโลก ทำให้โลกนี้น่าอยู่ และมีความสุขมากยิ่งขึ้นตลอดไป ช่อง Future You หนึ่ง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  ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ช่อง Future You หนึ่ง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  ขอให้เพื่อนๆทุกท่าน มีความรักที่สุขสมหวังในทุกสิ่งนะคะ